บายดีพี่น้อง เป็นจังได เปิดมาเจอเห็ดแบบนี้เจ้าค่ะ ขอเก็บก่อนพี่น้อง กึบนาน เป็นจังไดเฮาก็เห็นน้ำหมูอยู่เด้อ เขี่ยหาก่อนเด้อพี่น้อง อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย เห็ดเผิง อุ๊ย อืม เมืองพี่น้องเขี่ยหาก่อนพี่น้องเลย เผื่อเจออีกอุ๊ยดอกน้อยมัน น้อยหัวออก มาขุดกิโลก็มาเห็นซะ วัสนาซาตาอีเผิง มาขุดจิหล่อพอมาเห็นซะพี่น้องเอ้ยสองดอก ขั้นบ่นางขุดจิหล่อก็คือสิบ่เห็นมัน เฮ็ดเผิงเขาเด้อเฮ้ย พี่น้อง ฮะ ได้สองดอกพี่น้อง มันบงมันหนังกินอยู่ ห้อยเดือไหมพี่น้องห้อยเดือมันกินอยู่ เนี่ยเขาไปก็เลยเห็น โอ้ เขี่ยอีกพี่น้อง มันอยู่ในสลามเนาะเราบ่เห็นมัน ที่จริงมันเกิดอยู่เฮ็ดนะแต่ว่าคนน่ะหลายโพด อืมพี่น้อง เห็ดเผิง พี่น้องพี่น้อง โอ้เจอแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ตั้งกระพุดกระปิดเลย อืม งามเลยพี่น้อง มีแต่ดอกตูมๆ ถ้าเห็นแล้วก็เขี่ยหามันพี่น้องเลย เห็ดอันนี้ มันจะออกเป็นหมู่ไป น้องเอ้ย ได้สำนี่แหละพี่น้องอันสิเมื่อแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนแกงพุ่นละพี่น้อง อัน พี่น้องว่าไปหาทางอันบ่อนอันบ่าวเข็มพี่น้องจักอยู่ทางใดดอกบ่อดาวเฮาบ่จักบ่อนไป ไปกับเจ้าคือสิไปใช้ทางหัวหินลาดหู้อยู่บ่อนไปน่ะแต่ว่ามันไกลพี่น้องยังบ่ได้ไปเดี๋ยวเถื่อหน้าจังไปอันนี้ห้องเสี่ยวพี่น้อง มันตายบ่หลาบได้พี่น้องมันส่วนไปอยู่คู่มือคู่มือ <laughs> มากันสามคนพี่น้องเพื่อหาอันห้องเอื้อยนะพี่น้อง ห้องเอื้อยก็สิมีโอ้ได้บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยผู้ละแกงหน่อย ตอนเที่ยงไปใส่ต่ออีกมึง ไปทางไหนต่อ
ไปใส่ปะ คือเหมื่อยเธอ ไปใส่สนะไปสอนละห่วงบ่แมงแดง
อุ้งตะ หวกอีกแล้ว
สอนแมงแดงเด้
มาอีกแล้วเหรอหวก
อยากกินแมงแดง
แมงแดงก็ต้อง
อุ้ยจิหล่อเอง
แมงแดงก็ต้องเอาแหยงกันเฮ้ยแหยงแหยง
ยังเคี้ยว
แหยงอะนะเออแหยงเขียว ไปกับไป บ่ปฏิเสธเฮ้ย เวลากินพี่น้องเอ้ยย้อนมาอีกที่หนึ่ง โอ้โอ้ก็บ่ค่อยโอเคปานใด
จงไปให้บักใจ
พ่อ พ่อ มากินรับหรือบ่
ไปเบิ่ง
พ่อ นอนแน่ๆ ไปห้องหมอเด้อ พี่คะแล้วเลยสิพาไป
เดี๋ยวก็แล้วพาไปลูก
สบายดีพี่น้อง ห้องหมอ
เจ้าบอกกินบอกแกงเห็ดมาเลยแม่
หมูกินบ่แกงเห็ดเนี่ย กินแกงเห็ด
มากิน มาเลยแม่มาสด
เราเป็นเมื่อยพี่น้องเลย
ผู้เฒ่าการเห็ดเวียกน้อยหนึ่งเป็นเหนื่อย ล่วงลุงมากเลยให้ปักใจไปตกแจจอกจอกแจกแจกน้ำเขา เรานั่งน้ำลวงลุง
เอาไป
อ่ะมา หมักเป็นสามจอกอะ ตอนมันก็ย่าวย่าวสุดเลย หมักได้เชยเหรอ
เราบอกกินจุ่มะ
กินกับ ปลาเด็กกับปุ่นที่หล่อ บ้างบ่อันนี้นะ
อืม
เออ กุ๊กกุ๊กกุ๊กมันจะกัดถอยนะแก๊ก
เป็นเมื่อยเป็นหมอยพี่น้องเอ้ย จะตั้มมาไหมปลาแดก
อืม มกชุกแล้วก็ตำ
ปลาแดกอื่นพี่น้องเอ้ย เจียวปลาแดกอื่น
อืมโอ้ยกแก๊สไปคนละที่ก็ได้ อ่า อืม อืมกัดข้อมันโหลดอีหล่ะ กัดข้อบาง อืม อืม คันมันนั่งนะไข่แน่ คันมันเมบอยู่นะโว้ยมันไป เอิกหลุนเอิกบาดเบ้อ แค่นี้แต่มันนั่งนะ อืม มันเย็นมาป่องเย็นไปห่วยห่วย ป้าด ลมเย็นสวยๆเลย
มันจะกินปลาแหลกอื่นเทิงมันเนาะแม่
อืม อืมตั้งวันกินนี่แหละ เมื่อบ้านก็บอกอีแล้วว่าสิมีอื่นเนาะเพราะว่าบ่มีอื่น ใกล้ผู้บ่บ่มีอื่นเนาะ
อืม กบเขียดเป็นมี
อืม กบเขียนนี่มันหกมัน มันหกหรือมันร้ายกบเขียด
ของป่ายังหลายอยู่
อืม ทั้งเฮามันเป็นไปเลย จะหลอกจะล่ามในใจกาบ่ย่างหาซับยามแรงค่ะ มันก็ดับไปแล้ว อันนั้นก็ป่าหกลาย
สุภาพมานี่ก็คนหลังเขาเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
อืม ใครก็จักสิหาหยังก็บ่หาเฮ็ด
มันบ่มีหยังสิกินน่ะ
อืม มัน ห้อมเลยมันจังไดก็มีแต่บ้านจังไดก็มีแต่บ้าน
เขาไปทางเฮ็ดเทือนในซ่านเขา
บ้านนี้ อืม บ้านนี้ผัดเห็ดหน้าไผก็เฮ็ดตามหัวตามแดนปลูกเผือกปลูกมันมันเป็นไปแหละมัน
ผมแม่อัน สวนไม่เท่าไปบ่อนเฮาเคยหาเฮ็ดโง่เฮ็ดมันเด้อ
อืม
หน้าทางเขาได้แม่
นั่งส่องมึงในก็นั่งเบะมันไปทางใดเมื่อกี้เขาแรกกูสิไปนำ ช่องมึงดูค่ะ
สองแบะกับพี่น้อง
อืม มันไปทางใดฮะ
แม่
หืม
พอเห็นนะ
บ่เห็นพอโตติ
อู้
อยู่ไส
อยู่หน้า อยู่หน้าไปแถวอันพวกผ้าอยู่หน้าไฮเฮ็ดเพาะผม
เออทิศพายพุทธ
เออ
อาแม่สิลงน้ำมะ กินข้าวก็อีนางเฮียนกันมะมากิน
เอามาเอามันมาขึ้นรถเข็นไว้
อืม
เอามันใส่กระย่อทั้งแก๊สทั้งยังนะมา
ใช่ลูกอ่ะเออ กินรถเข็นบ่ลูก เอาไปเอาเอาที่เขาไปขังน่ะ ไปก่อนมันสิ
เอาลูกอ่ะ
อ้าว อ้าวหนุ่มเสือแค่หน้าวะ
ไปเอา
บักใจมากกับ เอาของไปซักยาด้วยคือ
อืมอืม
ซักยาบำรุงผู้เฒ่าแล้วก็มีแห้ง มีตะหมอกติมิ่นนะ กูอย่างเพิ่นเป็นน้ำกินปลาของค่ะ
จังเมื่อยลงบ่
อืม กินแบบกินดิบ
ก็เราใช้หน้าเด้อ
อืม
ใช้ไห่ใช้หน้าเผื่อกอง
ก็ผู้เฒ่ากับเห็ดแต่มัน มันเมื่อยแล้วมันน่าเศร้าไหน
เผื่อสิมีแห้งเนาะ
อืม ปักใจมากเลยมึงเอาเราไปไปซัก ซักเรื่องกับไม่แห้งหรอกก็ซักวิตามินซักเบิด แล้วซักลาบิกอดนะ กูจะลงน้ำแบะไปเลยก้าว่ามันอิ่มแล้วกูจะไล่ขึ้นมา เพ่นไปเลย
จะไปเฮิงค่ะ
อะไรกัน มันฉีอิ่มไว้บ่ฮะหากระป๋อง
อืมกล้องกล้องกล้อง
ให้เฮ็ดพอผมบอก
อืม เห็นอยู่
เออเห็นอยู่
แม่เหรอแบะเฮา
อืม แม่ เฮ็ดพอบ่ออกบ่
อีหลายังกินบ่ได้ลูก อีหลาไงอีหลายังกินเด้อ
ใจมากแล้วมึงพาปอลง
มันจะพาเราไปหรอ
อืม
อืมอืม บ่เอากระชางขาวนะ ร้อยกินละร้อยห้าค่ะ ใช่ลูก หืม อืม บวงใหม่ๆเดี๋ยวพี่น้องบริเพชรจ้ะ บวงมาทันตัก ใช่ป่ะ ไม่เบิ่งกล้องกันเลยลูกเร็ว พอกันคลิปหนาพี่น้องสบายดี